ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 32 35 36 82 และ 85 เม็ดเดียว 84 ชุด 3 ตัว 984 532 และ 683 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 42 43 45 62 และ 63 เม็ดเดียว 68 ชุด 3 ตัว 468 742 และ 369 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 0 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 01 03 05 71 และ 73 เม็ดเดียว 78 ชุด 3 ตัว 278 901 และ 573
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ